สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วกับรายการ Yingoh Keto Station พากินพาเที่ยวนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลงเวรดึกมานะคะ รู้สึกว่าเมื่อคืนได้พักผ่อนเต็มที่ <laughs> วันนี้ก็เลยจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ถ่ายรูปนะคะ ที่หนองสมออำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีเพื่อนร่วมทริปของเราก็คือน้องป๊อปค่ะค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าหนองสมอจะสวยขนาดไหนถึงขนาดที่ Yingoh ต้องมาเที่ยวนะคะ สำหรับการเดินทางนะคะ ก็ง่ายแสนง่าย เคยมาแล้ว100 ครั้งนะคะ แต่ว่าก็หลงทาง <laughs> ออกมาจากจังหวัดขอนแก่นนะคะ มุ่งตรงสู่อำเภอชุมแพเนาะพอมาถึงทางแยกเลี้ยวเข้าจังหวัดเลยนะคะ ก็ให้ทุกคนเลี้ยวขวาเข้าไปนะคะ แล้วก็ขับไปมันจะเจอทางเข้าอำเภอภูผาม่านเราก็ไปตามทางนั้นเลยนะคะ เอ้ากด ให้ทุกคนได้ดูถนน แล้วก็ที่ที่เราจอดรถนะคะ อันนี้คือการเดินทางมาหนองสมอ และแล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ ที่นี่คือหนองสมอภูผาม่านนะคะ อยากให้ทุกคนดูบรรยากาศรอบๆนะ อันนี้ตอนที่เรามาถึงเป็นเวลา 11:57 น.นะคะ ร้อนและ กลัวมากนะคะ ดูสะพานซูมที่สะพาน อันนี้คือ จุดถ่ายรูปของหนองสมอนะคะ ที่นี่เป็นที่สาธารณะเนาะ ก็ทุกคนสามารถมาถ่ายรูปได้เลย แต่ว่าเหมือนจะเคยเห็นในเพจอ่ะเขาจะรีวิวร้านกาแฟนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเรามาเป็นเวลาเที่ยงแล้วสะดวกตอนนี้นะคะ มาที่นี่ ทางมาก็ จะเรียกว่าลำบากนิดนึง <laughs> ทางเข้ามาคือลำบากมาก แต่ว่าเพื่อให้ได้รูปสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ เราก็เลยมานะคะ แล้วก็พาทุกคนมาเที่ยวที่ดีๆกัน ให้ทุกคนได้ดูกันอีกรอบนะคะ อันนี้คือความงามของ หนองสมอ ตอนมาลืมอัดวิดีโอไว้ เดี๋ยวตอนกลับจะอัดให้ทุกคนได้ดูนะคะ เสร็จสิ้นไปแล้วกับภารกิจเดินทางมาที่หนองสมอเพื่อ มาถ่ายรูปนะคะ ท่ามกลาง อุณหภูมิเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้เป็นเวลา 11:57 น.นะคะ
อุณหภูมิ34
น้องป๊อปบอกว่าอุณหภูมิ34เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างป๊อปรีวิวสถานที่หน่อยสิ
สวยค่ะแต่ร้อน
สวย สวยแต่ร้อนนะคะ น้องจะบอกว่า
แล้วก็สะดวกเวลานี้นะคะ
พี่โอพามาทำอะไรก็ไม่รู้นะคะ สำหรับใครที่มีโอกาสแวะเวียนมาจังหวัดขอนแก่นก็แวะเวียนมาเที่ยวภูผาม่านด้วยนะคะ มีที่เที่ยวที่ถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยสำหรับวันนี้นี่ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เราติดลมไวมาก ตอนนี้
พี่โอพามาแล้วเนี่ย
กำลัง จะออกจากภูผาม่านนะคะ กำลังจะออกจากห้วยสมอ ทางมันก็จะ ประมาณนี้นะคะ
ประมาณเพื่อธรรมชาติ
ทางก็จะเป็นแบบนี้คือคุณต้องพร้อมเสียสละ รถของคุณ น้องป๊อบบอกว่าพี่โอพามาทำอะไร เป็นสีสันชีวิตแหละทุกคน
ธรรมชาติสวยนะ
ว่าถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มอยู่